นี่ครับ ผมลองเล่นวิดีโอความละเอียด Full เอช ดี นะครับ ที่ สี่ คลิปพร้อมกันนะครับ ส่วนขอบเขตสีหน้าจอนะครับ วัดจาก Spyder X Pro แล้วเนี่ย ให้ เอส อาร์ จี บี จออยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ซึ่งเกมซิมบอกเลยว่าเป็นเกมสามัญประจำเครื่องอีกหนึ่งเกมที่สาวๆชอบ พอซูมดูใกล้ๆครับ นี่ แปดสิบ เอฟ พี เอส ครับ โอ้โห สบายเลยกับการเล่นเกม The Sims เล่นเกมฆ่าเวลา เช่นเกม The Sims สี่ Overwatch ซี เอส จี โอ .A เกมแนวๆนี้ที่กินสเปคไม่มากเนี่ย ผมรับประกันได้ว่าเล่นได้ไม่ต้องง้อการ์ดจอแยกแน่นอนนะครับ
Acer ASPIRE VERO สิบสี่ เครื่องที่ review ในคลิปนี้เป็นเครื่อง demo จากเมืองนอก ส่วนเครื่องจริงที่ขายในไทยจะเป็นรุ่นคีย์บอร์ดภาษาไทย และอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องพอร์ตหรืออะแดปเตอร์
สวัสดีทุกๆคนครับ พบกับผมตันใต้โต๊ะคอมนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับ notebook ที่จับปุ๊บรู้ก็รู้ว่ารักโลกนะครับ Acer ASPIRE VERO ครับ ซีรีส์นี้จริงๆก็เปิดตัวออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่สำหรับ Acer ASPIRE VERO รุ่นนี้ครับ มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ สิบสี่ นิ้ว แตกต่างจากรุ่นเก่าๆที่ผม review ไปจะเป็นขนาดหน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้วนั่นเองนะครับ ด้วยความโดดเด่นครับ ตัวเครื่องเนี่ยนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนี่ยที่เป็น body ตัวเครื่องนะครับเขาจะผลิตจากวัสดุพลาสติกรีไซเคิลจากท้องทะเลนะครับทำให้ตัวเครื่องนี้นะครับสามารถลดการใช้งานปริมาณพลาสติก และก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากๆนะครับ รวมถึงนี่ไม่มีการใช้สารเคลือบผิวนะฮะสัมผัสแรกเมื่อเราจับเข้าไปครับ มันจะรู้สึกถึงความเป็นพลาสติกแบบดิบๆเลย ตัวเครื่องจะไม่มีความเรียบมันเงานะครับไม่มีการขัดสีไม่มีการพ่นแลกเกอร์เพราะว่านั่นแหละคือมลพิษนะฮะเขาก็เลยทำ texture ให้มีความสากนะครับแต่ข้อดีของพื้นผิวแบบนี้นะครับคือมันจะมีความด้านมือเราเนี่ยสมมติว่าเปียกเหงื่อนะครับจับไปปั๊บลูบถ้าเป็น notebook ธรรมดาเป็นไงฮะรอยนิ้วมือนี่ขึ้นเต็มแล้วนะครับแต่เจ้า Acer ASPIRE VERO ครับเนี่ยถูไปถูมาเนี่ยยังไงก็ไม่เห็นคราบสกปรกคราบรอยนิ้วมือแน่นอน อันนี้เป็นที่ถูกใจของผมมากๆเลยนะฮะ รวมถึงครับด้วย body ขนาด สิบสี่ นิ้ว และน้ำหนักตัวเครื่องเพียง หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมเนี่ยทำให้มิติเครื่องเนี่ยมันบางและก็เบามากๆนะครับดูฮะมันดูไม่เหมือน notebook ทั่วๆไปนะครับเป็น notebook ที่มีความเอกลักษณ์มาก และต้องบอกเลยว่าการดีไซน์ตัวเครื่องโดยรวมนะครับได้รับรางวัล Red Dot Award ปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะครับ ซึ่งการดีไซน์บอกเลยว่าสวยงามน่าใช้งานแน่นอน ใครลองมาสัมผัสได้ลองมาจับต้องรักเจ้า notebook เครื่องนี้แน่นอนนะครับ ผมเองยังชอบเลยนะฮะ นอกจากนี้ครับตัวยางรองตัวเครื่องต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรองใต้เครื่องรองบนเครื่องนะครับเขายังมีการทำให้เป็นสีเหลืองด้วยเพื่อความสวยงามนั่นเอง แน่นอนว่าทำจากวัสดุรีไซเคิลนะครับอ่ะ body ตัวเครื่องไปแล้วครับ ต่อไปลองมาเปิดใช้งานดู ซึ่งการเปิดใช้งานนะครับ ก็แนะนำว่าเปิด สอง มือนะฮะ น้ำหนักอาจจะหนืดๆไปนิดนึง ต้องเปิด สอง มือถึงจะขึ้นนะครับ ตัวเครื่องครับ มีการใช้ตัว Ergonomic Lift นะครับ body ตัวเครื่องจะมีการยกขึ้นมาให้อากาศเนี่ยมัน flow เข้าด้านใต้ตัวเครื่องได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นเวลาใช้งานครับ บางคนเนี่ยอาจจะพับจอแค่นี้แล้วต่อหน้าจอแยกนะฮะ อาจจะเกิดความร้อนสูง ดังนั้นครับ กางหน้าจอให้สุด เพราะว่าตัวช่องระบายความร้อนเนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าไปกางหน้าจอแค่นี้เนี่ย ลมมันจะ flow ออกได้ไม่ดีนะไม่มีความร้อนสะสมในตัวเครื่องค่อนข้างสูงนะครับ นอกจากนี้ครับหน้าจอ ขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอขนาด Full เอช ดี ไอ พี เอส นะฮะ ขนาด สิบหก ต่อ เก้า ซึ่ง sRGB หน้าจอตัวนี้เขาให้มาที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นครับเป็นหน้าจอ หกสิบ เฮิร์ตซ์ที่สามารถนำไปใช้งานด้านสีสัน สีสวยสดคมชัด ตกแต่งภาพได้ แต่แนะนำว่าเอาไป calibrate ก่อนสักหน่อยก็จะดีนะครับ เพราะว่ามาตรฐานสีเดิมๆนะครับ ยังไงก็ไม่ตรงเทียบเท่ากับหน้าจอแต่งภาพของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ ส่วนกล้องเว็บแคมครับ นี่มาพร้อมกับกล้องความละเอียด Full เอช ดี ครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยี ที เอ็น อาร์ ครับ ช่วยภาพจากกล้องเว็บแคม notebook นะครับ มีความคมชัด หน้าเราใส เนียน bright เกลี่ยแสงได้ดีมากยิ่งขึ้น รวมถึงครับ ลด noise ด้วยนั่นเองนะครับ ใช้งานในที่แสงน้อย เช่นแสงไฟห้องทั่วๆไปเนี่ย ก็สามารถทำออกมาได้ดี ดีแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกล้องกันเลยครับ
และนี่ก็คือภาพจากกล้องเว็บแคมของ Acer ASPIRE VERO สิบสี่ เครื่องนี้ครับ การเกลี่ยแสงครับ ใช้ระบบ ที เอ็น อาร์ นะครับ ก็คือลด noise ปรับแสงให้พอดี ไม่มีความ contrast กันมากเกินไป ที่มืดไม่มืดมาก ที่สว่างไม่ได้สว่างมาก ทุกอย่างมันพอดีนะครับ และใครประชุมงานออนไลน์บอกเลยว่า ถ่ายทอดออกมาเนี่ย หน้าตาดูดีสวยหล่อแน่นอน รวมถึงเสียงครับ และนี่คือเสียงจากไมโครโฟนของ Acer ASPIRE VERO สิบสี่ เครื่องนี้ด้วยนะครับ เป็นไงครับ ชอบไหมกับภาพและเสียงของเจ้า notebook เครื่องนี้ครับ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ
ถัดมาครับที่บริเวณขอบหน้าจอก็เป็นจอขอบบางนะครับทำให้มิติตัวเครื่องเนี่ยดูเล็กลงด้วยนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ Acer อยู่บริเวณนี้นะฮะ ถัดมานะครับที่ตัวคีย์บอร์ดตรงส่วนนี้นะครับก็ทำจากวัสดุพลาสติกรีไซเคิลเหมือนกันนะฮะ texture จับไปนี่เหมือนกันทั้งตัวเครื่องเลยนะฮะคีย์บอร์ดก็ผลิตจากวัสดุรีไซเคิลเช่นกันนะครับ ตัวแป้นพิมพ์ปุ่มกดต่างๆนะครับ feel สัมผัสค่อนข้างโอเคเลยนะครับ แล้วก็คีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยจะไม่มีตัว number pad มาให้นะครับ ไม่มีแป้นตัวเลขมา เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยมันแค่ สิบสี่ นิ้วเท่านั้นนะฮะเขาก็เลยไม่สามารถใส่แป้นตัวเลขมาให้ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ function key ต่างๆ ก็ครบถ้วนนะครับ ไม่มีอะไรมากมาย จุดเด่นหลักๆนะครับ คือตัวอักษรบนปุ่มกดเนี่ยตัว E กับตัว R นะครับ มาจากคำว่า re กลับด้านก็คือหมายความว่า recycle นั่นเองนะครับ แต่ว่าในส่วนของ arrow key บริเวณนี้นะครับ อาจจะกดใช้งานได้ยากนิดนึง เพราะว่าปุ่มขึ้นกับปุ่มลงเนี่ยเป็นแบบย่อส่วนนะครับ ถัดมาครับที่บริเวณตัวนี้ฮะ ตัว touchpad นะครับเฮ้ยเขามีการ coat ผิวค่อนข้างดี texture มันจะคล้ายๆกระจกนะครับ texture จะคล้ายๆกระจกเลยนะฮะ แล้วก็เป็น touchpad แบบซ่อนปุ่มด้วย คือการดีไซน์ touchpad เนี่ยสีเดียวกับโทนสีของตัวเครื่องเลยนะครับ เข้ากับตัวเครื่องได้เป็นอย่างดีเลย แล้วก็มีการติดตั้ง Biometric Fingerprint นะครับ ตัวจับลายนิ้วมือสำหรับปลดล็อกตัวเครื่องได้ด้วยนะฮะ ส่วนปุ่ม power เปิดเครื่องก็อยู่บริเวณนี้ครับ เป็นหนึ่งเดียวกับคีย์บอร์ดไปเลยนะฮะ ไม่ใช่มีการติดตั้งตัวสแกนลายนิ้วมือที่ปุ่ม power นะครับ และก็ในส่วนนี้ฮะโลโก้ครับ post consumer recycle ก็คือการใช้งานพลาสติก recycle นั่นเองนะครับ ซึ่งถามว่า recycle มากน้อยแค่ไหนก็ลองดู texture เนี่ย มันจะมีความเป็นเม็ดพลาสติกอยู่ภายใน สีเทา สีเหลือง สีเทาอ่อนเทาเข้มนะครับกลืนๆกันไปดูเป็น texture ที่สวยงามแน่นอนนะฮะ ส่วนสติกเกอร์ต่างๆนะครับ แน่นอนว่าไม่มีติดมาเหมือนกันนะครับ เพราะว่าสติกเกอร์มันเป็นพลาสติก มีกาว มียางเหนียว ไม่รักโลกเขาก็เลยปั๊มติดตัวเครื่องมาเลยนะครับ เป็นคำว่า Intel Evo นี่ขูดไม่ออกเพราะว่ามันเป็น texture เดียวกับตัวเนื้อวัสดุไปเลยนะฮะ ถือว่าสวยงามแล้วก็ดูแปลกตา ไม่มีสติกเกอร์อะไรติดมาให้รกหูรกตาเลยนะครับสำหรับสเปคตัวเครื่องของเจ้า Acer ASPIRE VERO 14 เครื่องนี้นะครับ มาพร้อมกับ ซี พี ยู Intel Core ไอ เซเว่น หนึ่งสองห้าห้า ยู ครับ การ์ดจอเป็น Iris Xe Graphics ซึ่งเป็นการ์ดจอ on board นั่นเอง RAM สิบหก กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ
เอส เอส ดี ความจุ หนึ่ง เทราไบต์
หน้าจอขนาด สิบสี่ นิ้ว Full เอช ดี ไอ พี เอส หกสิบ เฮิรตซ์ นะครับ รวมไปถึงครับ มาพร้อมกับ Windows สิบเอ็ด แท้ และยังมี Microsoft Office Home and Student ทดลองใช้แบบ หนึ่ง เดือนให้ไปฟรี ๆ เลยนะครับตัวนี้ และในส่วนพอร์ตเชื่อมต่อรอบๆตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีพอร์ตมาให้ฝั่งขวามือนี่ ยู เอส บี สามจุดสอง พอร์ตเดียวเลยนะครับ แล้วก็ Kensington Lock อยู่ตรงนี้ครับ และส่วนทางฝั่งซ้ายมือนะครับ นี่โอ้พอร์ตเยอะมากเลยฝั่งซ้ายมือนี่ ก็จะไม่มีอะไรเกะกะทางฝั่งขวามือเวลาเราต่อใช้งานเมาส์นะฮะ ก็จะมีในส่วนของไฟแสดงสถานะครับ สอง จุด แล้วก็แจ็ค สามจุดห้า Audio Mic and Headphone Combo ครับ รวมไปถึง ยู เอส บี สามจุดสอง Type A และพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ รวมไปถึงนี่ Thunderbolt สี่ มีมาให้ด้วยเช่นกันนะครับ แหมไม่ธรรมดาจริงก็ในเมื่อมันเป็นแพลตฟอร์ม Intel Evo เนี่ย Thunderbolt สี่ คือของที่คู่กันแน่นอนนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับนี่ยังมี ดี ซี in พอร์ตรูกลมๆสำหรับเสียบอะแดปเตอร์ให้มาด้วย แต่ครับแต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งฮะ อะแดปเตอร์ที่เขาแถมมาเนี่ยมันเป็นอะแดปเตอร์แบบ Power Delivery หัวเป็น Type C นะครับ ก็เป็นอะแดปเตอร์อาจจะหน้าตาไม่สวยมาก แต่ด้วยความที่อะแดปเตอร์ตัวนี้มันเป็น Type C นะครับทำให้เราต่อชาร์จไฟกับ notebook เครื่องนี้ได้ ชาร์จแบตมือถือ ชาร์จอุปกรณ์ต่างๆที่เป็น Type C ได้ แต่งงไหมฮะเขาให้ตัว ดี ซี in มา และจะเสียบกับอะไรครับ ก็คือเป็นพอร์ตให้มาเปล่าๆ แต่ว่าอะแดปเตอร์ไม่มี อาจจะซื้ออะแดปเตอร์แยกในอนาคตเผื่อใช้งานกับเจ้าตัวพอร์ต ดี ซี in ตรงนี้ก็ได้นะครับอะแดปเตอร์รูกลมเนี่ย ซึ่งมีให้มาคือเราไม่ได้ใช้เลย เพราะว่าอะแดปเตอร์ที่เขาให้มาเป็น Type C นะฮะ แต่ก็ยังมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวพอร์ต Thunderbolt เนี่ยนะครับ มันมีพอร์ตเดียว ถ้าเกิดว่าเราจะชาร์จไฟก็คือต้องเสียบชาร์จคาไว้ เราจะไม่สามารถใช้อุปกรณ์ที่เป็น Type C ได้นะฮะ หรือว่าเราจะโอนถ่ายข้อมูลด้วย Type C นะครับ แน่นอนว่าเราก็ไม่สามารถเสียบชาร์จไฟไปพร้อมกันได้ ดังนั้นครับ วิธีแก้เลยคือต้องไปหาตัว hub Type C Thunderbolt นะครับ มาเสียบต่อ สามารถชาร์จไฟผ่าน hub ได้ รวมถึงสามารถเสียบโอนถ่ายข้อมูลได้ในพอร์ตพอร์ตเดียวกันนะฮะ ก็อาจจะต้องเสียเงินเพิ่มเพื่อซื้อ hub ช่วยอำนวยความสะดวกในการใช้งานอีกนิดนึงนะครับ ในกรณีที่ใครต้องการพอร์ตการเชื่อมต่อเพิ่มเติม หรือว่าต้องการพอร์ต Type C เพิ่มในการชาร์จไฟและโอนถ่ายข้อมูลนั่นเองนะครับ โดยรวมรอบๆตัวเครื่องก็ไม่มีอะไรมากมายครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ตัว ASPIRE VERO อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับอ่ะแล้วก็ในส่วนด้านใต้ตัวเครื่องครับนี่ มาพร้อมกับแผง Air Intake ขนาดใหญ่เลยนะครับสำหรับดูดลมเข้า แล้วก็ในส่วนของตัว สัญลักษณ์ตรงนี้ฮะรักโลกนี่เป็นลูกศรชี้ไปที่โลกนี่เพื่อความสวยงามแล้วก็ดูมีอะไรมากขึ้น ส่วนระบบลำโพงครับอยู่ด้านใต้ตัวเครื่อง ปกติ notebook ทั่วๆไปเนี่ยจะอยู่ฝั่งนี้ แต่ด้วยความเป็น notebook สิบสี่ นิ้วไงเขาก็เลยย้ายมาตรงนี้นะครับ เสียงเนี่ยมันจะพุ่งออกมาด้านหน้าได้ดีมากขึ้น ผมชอบตำแหน่งลำโพงตรงนี้มากกว่านะ แต่ว่าเรื่อง Sound Stage ของลำโพงเนี่ยการที่กระจายออกด้านข้างนะครับมันจะทำให้ Sound Stage ดูกว้างกว่า ก็แล้วแต่ความชอบแล้วกัน ส่วนเสียงถามว่าดีไหมโอเคครับ เสียงดังฟังชัด ฟังเพลงได้ดูหนังดี แต่ก็สามารถใช้งานได้ประมาณหนึ่ง ไม่ถึงกับลำโพงขั้นเทพ ต้องลองฟังด้วยหูตัวเองจริงๆนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ กับ Acer ASPIRE VERO ส่วนตัวเครื่องภายในเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปลองแกะดูกันเลยครับ มาดูตัวเครื่องภายในกันนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับระบบระบายความร้อนนะครับที่เป็นพัดลมเดี่ยวและ heat pipe นำความร้อน สอง ท่อนะครับ สัมผัสกับหน้า ซี พี ยู โดยตรงเลย ตัว ซี พี ยู เนี่ยจะมีลักษณะแบบเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆนะครับ ก็เป็นทั้ง ซี พี ยู แล้วก็การ์ดจอในตัวเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัว cover นำความร้อนภาคจ่ายไฟด้วยนะครับในส่วนนี้ ส่วน เอส เอส ดี ครับอยู่บริเวณนี้มีมาให้แล้ว หนึ่ง ตัวนะครับ ขนาดหนึ่งเทราไบต์ซึ่งไม่สามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้เพราะว่าไม่มีสล็อตเหลือแล้วนั่นเองนะครับ ส่วน Wi-Fi ครับชิปอยู่นี่ รองรับ Wi-Fi แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง เอ เอ็กซ์ นะครับ หรือว่า Wi-Fi หก อี รวมถึงรองรับบลูทูธด้วยนะครับ และแบตเตอรี่ครับขนาดอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดห้า วัตต์อาวนะครับ ซึ่งก็ถือว่าแบตเตอรี่ขนาดใหญ่มากเมื่อเทียบกับขนาดตัวเครื่องนะครับ แล้วนอกจากนี้ลำโพงครับ ดอกก็อาจจะไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมาย ก็สมกับขนาดตัวเครื่องเลยนะครับ ซึ่งโดยรวมงานประกอบภายในถือว่าดูดี แต่ว่าเรื่องการอัปเกรดเพิ่มเติมครับ แรม ไม่สามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้เพราะว่า แรม สิบหก กิกเดิมๆเขาฝังบอร์ดมาเรียบร้อยแล้ว เราไม่สามารถแกะของเดิมออกและใส่ของใหม่เข้าไปได้นะครับ ซึ่งการอัปเกรดโดยรวมนะครับก็ไม่สามารถอัปเกรดอะไรได้แล้วนะครับ มีแต่ เอส เอส ดี ที่สามารถเพิ่มได้แต่หนึ่งเทราไบต์เนี่ยผมก็ว่าเหลือกินเหลือใช้แล้วนะครับ โดยรวมกับงานประกอบภายในก็ถือว่าดูดีนะครับ ไม่ได้แย่อะไรมากมาย และบอดี้ตัวเครื่องค่อนข้างจะมีความหนา สามารถแกะถอดได้ง่าย และก็ไม่ต้องกลัวบิ่นกลัวแตกนะครับ งานประกอบถือว่าแน่นหนาดีตามสไตล์ Acer นะครับ หลังจากที่เราดูภายในกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลองทำการทดสอบตัวเครื่องนี้ครับว่าใช้งานจริงจะเป็นยังไง ใช้งานได้แค่ไหนไปชมกันครับ
มาดูกันที่สเปคตัวเครื่องจากโปรแกรม ซี พี ยู แซด นะครับ ซี พี ยู ที่เราได้ใช้คือ Intel Core ไอ เซเว่น หนึ่งสองห้าห้า ยู นะครับ ตัวนี้ ที ดี พี อยู่ที่ สิบห้า วัตต์ ก็คือเป็น ซี พี ยู สำหรับ notebook บางเบานั่นเองนะครับ ประสิทธิภาพไม่ได้สูงมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของ core ครับ มี สอง P Core P Core เนี่ยเป็น Performance Core นะครับ Core ประสิทธิภาพสูงเลย และก็มี แปด E Core นะครับ ตัวนี้เป็น Efficient Core หรือว่า Core ประหยัดพลังงานนั่นเองนะครับซึ่ง ซี พี ยู โมเดลนี้เนี่ยจะเป็น E Core เยอะกว่า P Core นะครับ เพราะว่าต้องการการประหยัดพลังงานนั่นเองนะครับ ซึ่ง P Core จะมีการแบ่ง thread เป็น สี่ thread นะครับ ซึ่งเมื่อเอา P Core สี่ thread บวกกับ แปด E Core แปด thread นะครับ รวมกันทั้งหมดเป็น สิบสอง thread นั่นเองนะครับ และเมนบอร์ดครับรองรับ พี ซี ไอ Express สี่จุดศูนย์ ส่วน RAM ครับให้มาเป็น RAM ดี ดี อาร์ สี่ ครับ และในส่วนของการ์ดจอเป็นการ์ดจอ Iris Xe Graphics ที่มาพร้อมกับ ซี พี ยู Intel Core ไอ เซเว่น นั่นเองนะครับ การ์ดจอตัวนี้ครับสามารถรองรับการตัดต่อวิดีโอได้ การทำงานต่างๆได้ รวมถึงการดูหนังไฟล์ความละเอียดสูง สี่ เค แปด เค ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับส่วนความแรงในการประมวลผลครับ แตกต่างกับ ไอ เซเว่น หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ ยู อยู่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าตัวนี้มีความแรง Single Thread อยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ มากกว่าถึง สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนขอบเขตสีหน้าจอนะครับ วัดจาก Spyder X Pro แล้วเนี่ย ให้ เอส อาร์ จี บี จออยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม เป็นจอ เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อย ของแท้แน่นอนนะครับ ส่วนอุณหภูมิตัวเครื่องนี้นะครับ ผมจะวัดจากโปรแกรม Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม นะครับ ทำการ benchmark และดูอุณหภูมิกันครับ ว่าอุณหภูมิจะอยู่ที่เท่าไหร่ณตอนนี้ครับ อุณหภูมิของ ซี พี ยู วัดได้อยู่ที่ประมาณ สามสิบ ไม่เกิน สี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ มีขึ้นมีลงนะ แล้วก็ในส่วนของการทำงานนะครับ ช่วงนี้ก็จะทำงานอยู่ในช่วงประมาณ หนึ่ง กิกะเฮิรตซ์นะครับ ก็อาจจะไม่สูงมากเพื่อประหยัดพลังงานในกรณีที่ไม่ได้มีการใช้อะไรนั่นเองนะครับ ลอง benchmark ดูครับ ซึ่งเมื่อเราเริ่มทำการทดสอบนะครับ อุณหภูมิจะพุ่งสูงขึ้นทันทีนะครับ แตะ แปดสิบ องศาเซลเซียสเลยนะครับ ในส่วนนี้ซึ่งอุณหภูมิ แปดสิบ ความเร็วในการทำงานของ ซี พี ยู จะอยู่ในช่วงประมาณ สามจุดหนึ่ง ถึง สี่จุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์นะครับ แต่ค่อยๆลดลงมา อุณหภูมิสูงสุดของตัวเครื่องแตะอยู่ที่ เก้าสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ แต่อุณหภูมิการทำงานจริงๆของตัวเครื่องนะครับ จะอยู่ในช่วงประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ องศาเซลเซียสนะครับ โดยที่ทำความเร็วของ ซี พี ยู ได้อยู่ในช่วงประมาณ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์สำหรับ E-core ส่วน P-core จะทำงานอยู่ในช่วงประมาณ สาม กิกะเฮิรตซ์นะครับ ซึ่งความเร็วในการทำงานระดับนี้นะครับ สามารถทำงานต่างๆได้อย่างสบาย รวมถึงการตัดต่อวิดีโอ ทำงานกราฟิกตกแต่งรูปภาพนะครับ รวมไปถึงงาน Photoshop งานต่างๆเนี่ยทำได้แน่นอน แต่ที่จะไม่ถนัดนะครับ คือการ render หรือว่าการประมวลผลเป็นระยะเวลานานๆ ยาวๆ ใช้การประมวลผลหนักๆเนี่ยนะครับ เพราะว่าการระบายความร้อนเนี่ยค่อนข้างจะไม่ได้ดีมากนักเหมือนพวก gaming notebook นั่นเองนะครับ โดยความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามจุดศูนย์ และการทำงานอยู่ในช่วงประมาณ เจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิ peak load สูงสุดที่ เก้าสิบห้า องศาเซลเซียส และคะแนน Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม อยู่ที่ แปดพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนนครับ
เอส เอส ดี ครับ ให้มาความจุ หนึ่ง เทราไบต์ครับ ความจุรวมอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบสาม กิกะไบต์นะครับ ความเร็ว read สามพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ความเร็ว write สามพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด มาตรฐาน เอส เอส ดี พี ซี ไอ Express เลยนะครับ ตัวนี้ ส่วนการประหยัดพลังงานนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยสามารถอยู่ได้นานถึง เก้า ชั่วโมงครึ่งเลยนะฮะ บอกเลยว่าผมเนี่ยเปิด YouTube นะครับ ฟังเพลงไป
ปรับหน้าจอความสว่าง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เปิดเสียงเพลงอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และปิดไฟคีย์บอร์ด ไม่ได้ต่ออุปกรณ์เสริมอะไรเลยนะฮะ ถือว่าแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ได้นานมากๆ ถึง เก้า ชั่วโมงครึ่งนะครับ ใครที่ออกไปทำงานนอกบ้านนอกสถานที่ต้องการ notebook ประหยัดพลังงานที่ดีเยี่ยม Acer ASPIRE VERO 14 ตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์เรื่องการใช้แบตเตอรี่แน่นอนนะครับ ส่วนเรื่องการเล่นเกมครับ ตอนนี้ผมมาทดสอบกับเกม The Sims นะครับ Sims ภาคสี่เลยนะฮะ ซึ่งเกม Sim บอกเลยว่าเป็นเกมสามัญประจำเครื่องอีกหนึ่งเกมที่สาวๆชอบ และค่อนข้างที่จะเหมาะกับสเปคเครื่องแนวๆนี้นะครับ เพราะว่าคอมเครื่องนี้เนี่ยไม่มีการ์ดจอแยก แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับนี่เป็นไงฮะ ลองดูความลื่นไหลก่อน ดูด้วยตาอย่ามองที่ตัวเลขครับ ดูด้วยตาก่อน ลื่นไหม เนี่ยลื่นไหม ลื่นนะ เล่นแบบลื่นๆ ลื่นดีคือไม่มีสะดุดเลยนะครับ เนี่ยซูมเข้าซูมออกอาจจะมีกระตุกบ้างเวลาหมุนภาพไวๆ แต่โดยรวมถามว่าคุณเล่นได้ไหมเนี่ยเล่นได้นะครับ โดย frame rate ที่ทำได้นะครับ มองภาพมุมกว้าง object เยอะๆครับ อยู่ที่ประมาณ หกสิบ เอฟ พี เอส ครับ นี่ ไม่มีต่ำกว่า หกสิบ อาจจะ ห้าเก้า ห้าแปด บ้างนะฮะ ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ แน่นอน หกสิบ เนี่ยเรื่องธรรมดาเลยนะครับ พอซูมดูใกล้ๆครับ นี่ แปดสิบ เอฟ พี เอส ครับ โอ้โห สบายเลยกับการเล่นเกม The Sims คุณไม่ต้องห่วงว่าคุณจะเล่นไม่ได้ คุณเล่นได้แน่นอนนะครับ เกมนี้ แล้วก็ในส่วนของการปรับกราฟิกต่างๆครับ ผมปรับภาพทุกอย่างไปที่ Medium อันนี้คือ Medium นะครับ Medium ผมว่าก็โอเคแล้ว ภาพสวยงามเล่นได้ดี เล่นได้ลื่นนะครับ และความละเอียดภาพอยู่ที่ Full เอช ดี หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ ซึ่งลองสังเกตตรงนี้ครับ ที่อุณหภูมิตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียสเท่านั้นครับ ซี พี ยู ทำงานที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่เกินนี้และแรมใช้ไปถึง เก้า กิกะไบต์นะครับ ซึ่งแรมเพียงพอไม่ต้องอัปเกรดเพิ่ม ซี พี ยู แรงพอ การ์ดจอแรงพอที่จะเล่นเกมได้นะครับ ดังนั้นใครซื้อไปทำงานทั่วไปเล่นเกมฆ่าเวลาเช่นเกม The Sims สี่ Overwatch ซี เอส จี โอ DotA แอล โอ แอล Valorant เกมแนวๆนี้ที่กินสเปคไม่มากเนี่ย ผมรับประกันได้ว่าเล่นได้ไม่ต้องง้อการ์ดจอแยกแน่นอนนะครับ แล้วก็ความร้อนไม่ได้สูงมากจนเกิน แปดสิบ องศาด้วยอย่างแน่นอนครับ มาดูกันต่อครับกับการทดสอบตัดต่อวิดีโอนะครับ นี่เลยกับโปรแกรม Premiere Pro นะครับ ซึ่งการตัดต่อวิดีโอถามว่าทำได้ไหมเนี่ยฮะ การ Render Footage นะครับ การ Preview Footage นี่ โอ้โห สบายสบายครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยในการทำงานนะฮะ คือมาแบบง่ายๆนะครับ อันนี้ความละเอียดคลิปเป็น Full เอช ดี นะครับ เดี๋ยวผมจะลองซ้อนกันหลายๆคลิปดูนะครับ แล้วให้มันเล่นพร้อมๆกันทีละ สามสี่ คลิปดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองสังเกตนะครับ ตอนที่ผมลากวิดีโอใส่นะครับ ก็เนี่ยลากปุ๊บ แล้วก็มาปั๊บเลยนะครับ ซึ่งความเร็ว เอส เอส ดี เองในการเรียกไฟล์วิดีโอขึ้นมาบน Premiere Pro เนี่ย ถือว่าทำได้ค่อนข้างเร็วนะครับ และก็แทบจะไม่มีการกระตุกเลยนะครับในส่วนนี้ นี่ครับ ผมลองเล่นวิดีโอความละเอียด Full เอช ดี นะครับ ที่ สี่ คลิปพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวลองรันไปทีละคลิปดูนี่ มาครับ preview ทุกอย่างมาแบบลื่นๆเลยนะครับ เดี๋ยวลองใส่เอฟเฟกต์เบื้องต้นดูนะครับ ในส่วนของการตัดต่อวิดีโอ ผมจะเอาตัว Cross Dissolve เข้ามาใส่นะครับ เพื่อให้มัน fade เข้านะฮะ แล้วก็ลองดูกันครับว่าจะมีการกระตุกของกราฟิกหรือเปล่าในการตัดต่อวิดีโอเบื้องต้นนี่ครับ สบายๆเลย มาได้แบบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวลองดู Task Manager นะครับ ระหว่างที่มัน preview คลิปดูว่าเป็นยังไงนะครับ ว่ามันใช้ทรัพยากรตัวเครื่องในส่วนไหนบ้างในการประมวลผล ซึ่งณตอนนี้เองไม่ได้มีการประมวลผลอะไรนะครับ ซี พี ยู ก็ไม่ได้ทำงานหนักนะครับ แรมใช้ไปประมาณ สิบ กิกะไบต์เท่านั้นนะครับ ในการตัดต่อวิดีโอ เดี๋ยวลอง preview ดูครับ นี่ครับ ไปครับ นี่ครับ ใช้ ซี พี ยู แล้วก็ตัวการ์ดจอ Iris Xe นะครับ ในการประมวลผลภาพนะฮะ ซี พี ยู ใช้ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนการ์ดจอใช้ไป ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ถามว่าทำได้ไหม ทำได้ครับนี่ ตัดต่อวิดีโอเบื้องต้นแบบ Full เอช ดี ครับ ไม่ใช่ปัญหาเลยนะฮะ แรม สิบหก กิกเพียงพอกับการใช้งานนะครับ และเดี๋ยวผมจะลอง render วิดีโอนะครับ ที่วิดีโอความละเอียด Full เอช ดี นะครับ กับ Format เอช สองหกสี่ พร้อมกับ Bitrate นะฮะ ซี บี อาร์ ห้าสิบ นะครับ ส่วน User Maximum Render Quality ก็เปิดใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง Export กันดูครับว่าคลิป สี่ นาทีความละเอียด Full เอช ดี ใช้เวลาเท่าไหร่และทรัพยากรตัวเครื่องใช้ไปเท่าไหร่กันบ้างนะครับ นี่ แรม ใช้ไปทั้งหมด สิบสอง กิกะไบต์ครับ ซี พี ยู ใช้ไป สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วน Iris Xe Graphic ครับ เป็นไงฮะ ใช้ไปเต็มที่เลยที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งตัว Iris Xe เนี่ย มีตัว Encode สำหรับงานด้าน Render วิดีโอตัดต่อวิดีโอโดยเฉพาะด้วยนะครับ ดังนั้นไม่ใช่ปัญหาในการ Render วิดีโอแน่นอน ซี พี ยู ทำงานไม่หนักมาก แต่ว่าการ์ดจอทำงานเต็มประสิทธิภาพ ไม่ต้องห่วงเรื่องการ Render เลยนะครับ และ ซี พี ยู ทำงานได้อยู่ที่ประมาณ สอง กิกะเฮิรตซ์เท่านั้น อย่างที่ผมบอกไปคือเรื่องการระบายความร้อนเนี่ยไม่ได้เทพมาก ซี พี ยู ตัวนี้เป็น ซี พี ยู ตัวประหยัดพลังงานนะครับ ดังนั้นความเร็วในการ render ทำงานเต็มที่นะครับของ ซี พี ยู ก็อาจจะไม่ได้สูงมากนัก ถามว่าทำได้ไหม ทำได้ แต่ก็ต้องใช้เวลาในการ render นิดหนึ่งนะครับ เสร็จเหมือนกันแต่เสร็จช้ากว่าถ้าเทียบกับพวก notebook gaming หรือว่า computer เดสก์ท็อป พี ซี แต่ถามว่าตัดต่อวิดีโอได้ไหม ตัดได้ โดยคลิป สี่ นาทีนะครับ ใช้เวลา render ไปอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง นาที สามสิบ วินาทีเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนนี้
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเจ้า Acer ASPIRE VERO เครื่องนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่ามันเป็น notebook ที่สวยงามแปลกใหม่น่าใช้งานมากๆนะครับ ส่วนใครที่อาจจะไม่ถูกใจตัวเครื่องสีเทานะครับ ก็มีสีให้เลือกถึง สาม สีเลยคือ สีเทาตัวนี้นะครับ Cobblestone Grey นะครับ สีดำ Starry Black ครับ และสีน้ำเงินเข้มครับ คือ Marina Blue นั่นเองนะครับ ก็เลือกได้ตามใจต้องการนะครับ แต่ณตอนนี้นี่สีเทาผมว่าสวยงามน่าใช้งานในตลาดส่วนใหญ่จะเป็นสีเทานะครับ ส่วนสีอื่นก็ต้องรอติดตามชมแล้วกันนะครับ และเมื่อกี้เนี่ยที่เราได้ทำการทดสอบไปนะครับ เรื่องการระบายความร้อนเอง เรื่องการใช้งานโดยรวมเองเนี่ย ก็ถือว่าเป็น notebook สายทำงานแบบทั่วๆไปอีกเครื่องหนึ่ง เป็น notebook แบบ ultra thin ที่น่าใช้งานมากๆนะฮะ แล้วก็มีความทนทานด้วยเรื่องพื้นผิว texture เนี่ย ไม่ต้องห่วงเลยรอยขูด รอยกระแทก รอยนิ้วมือ รอยสกปรกต่างๆเนี่ย ผมชอบตรง texture มากๆนะฮะ body ถึงแม้ว่าเป็นวัสดุพลาสติกรีไซเคิลแต่ก็ยังคงมีความทนทานมากกว่า notebook แบบที่เน้นความเรียบหรูดูดี อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับความชอบแล้วกันว่าบางคนอาจจะเรียกความเรียบหรู บางคนอาจจะด้วยความถึกบึกบึนเนี่ยตัวเนี้ยได้แน่นอนเรื่องความถึกเรื่องความแข็งแรง แต่ก็ยังคงแฝงไว้ด้วยความเรียบง่ายนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องพอร์ตเชื่อมต่อก็อย่างที่บอกไปครับ คือต้องหา Hub Type C Thunderbolt มาต่อแยกเพิ่มเพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้งานนะครับ ส่วนเรื่องการพกพาก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรครับ กระเป๋าแถมมาให้รวมถึงน้ำหนักที่เบาเพียง หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมก็ถือว่าโอเคในการพกพาไปใช้งานได้นอกบ้านทุกวันแน่นอนนะครับ ในส่วนนี้โดยรวมนะครับก็เป็น notebook อีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจ ใครกำลังหา notebook สักเครื่องอยู่ หน้าตาสวยๆ เรียบๆ แปลกใหม่ไม่เหมือนใคร รวมไปถึงขนาด สิบสี่ นิ้ว เน้นใช้งานธรรมดานะครับ ไม่เน้นเล่นเกม เจ้า Acer ASPIRE VERO สิบสี่ นิ้วเครื่องนี้ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้เองนะครับก็ต้องขอบคุณทาง Acer ด้วยที่ส่ง notebook เครื่องนี้มาให้ผมได้ review กันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมครับ ผมตั้นใต้โต๊ะคอมขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ใต้โต๊ะคอมด้วยครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย